โอ้ สุดท้ายความจริงก็ปรากฏจนได้นะครับ เมื่อล่าสุด มีการโพสต์จากอินฟูเขมรว่า ถึงแม้เราจะไม่มีอะไรกิน เราก็ต้องสู้ต่อไป เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเหมือนยุคก่อน นี่แสดงว่าสินค้าในกัมพูชาตอนนี้น่าจะขาดแคลนหนัก แต่ว่าพวกเขาเนี่ยปิดข่าวกันอยู่นะครับ แต่เห็นบอกว่าพร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนยุคก่อน อย่าบอกนะครับว่าจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนคนป่าที่ร้องอุกะอุกะ ที่วันๆเนี่ยวิ่งแต่หาหนูหาเขียดกิน จะอยู่กันได้จริงๆหรอครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยน้าก็ต้องกลับงามๆ ขอบพระคุณมาก แต่ขอย้ำกันอีกทีกันแล้วกันนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยน้ามีเพจน้าหงอกแล้วนะจ๊ะ รวมถึง TikTok ด้วย แต่ว่าใช้ชื่อว่าอาร์ตไปก่อน เดี๋ยววันนี้แหละจะเปลี่ยนเป็นน้าหงอก ใครที่ว่างๆก็ฝากไปตามกันด้วย ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเปิดเผยความจริง ที่ในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าคนเขมรเขากำลังจะปิดข่าวกันให้วุ่นเลยนะครับ อย่างที่รู้กันนะ นี่ก็เป็นเดือนๆแล้วนะครับ ที่สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูเชียเนี่ยมันยังไม่ปกติ ทางประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการปิดด่านแทบจะปิดตายก็ว่าได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีบางด่านที่ยังคงอนุญาตให้สินค้าไทยเนี่ยขนเข้าไปที่กัมพูชาได้อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นส่วนน้อยมากๆ เรียกได้ว่าจะเคยส่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้อาจจะเหลือเพียงแค่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นสินค้าจำเป็นซะเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่นพวกน้ำมัน พวกเกลือ โอ้ เกลือนี่สำคัญเลยนะครับ ถ้าไม่มีเกลือเนี่ยจะทำข้าวต้มเกลือกินกันไม่ได้ รวมถึงพวกน้ำปลา พวกมาม่าครับ คือหลักๆจะเน้นไปที่อาหารแห้งที่สามารถเก็บได้นาน และในเวลาเดียวกัน คนเขมรก็กำลังทำแคมเปญเกี่ยวกับแบรนด์สินค้าไทยกันอยู่ด้วย แล้วก็พยายามที่จะสนับสนุนให้คนเขมรทั้งประเทศใช้สินค้าของกัมพูชาเท่านั้น สินค้าไทยเนี่ยอย่าไปใช้ แต่สิ่งที่น่าสังเกตและสงสัยมานานว่าสินค้าของเขมรเนี่ยมันจะเพียงพอกับความต้องการของคนเขมรหรอ เพราะโรงงานมันก็เป็นโรงงานขนาดเล็ก เล็กมากๆ เรียกได้ว่าระดับอำเภอระดับตำบลเลยก็ว่าได้ ผลิตออกมาแต่ละล็อตเนี่ยมันก็ได้แค่หลักร้อยนะครับ ไม่ถึงหลักพัน ไม่เพียงพอกับความต้องการของคนเขมรทั้งประเทศอยู่แล้ว และสินค้าไทยตอนนี้ก็แทบจะหมดจากสต็อกแล้วนะครับ ทำให้เมื่อสองวันที่ผ่านมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันมีข่าวว่าคนเขมรแห่ไปเติมน้ำมันกันเต็มปั๊มปตท.ซึ่งตอนแรกน่าคิดว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้น้ำเปล่าที่แจกฟรีนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมีความเป็นไปได้สูงว่าน้ำมันใกล้จะหมดปั๊มกันแล้วนะครับ ถึงได้ไปเติมตุนกันเอาไว้ รวมถึงพวกเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ห้างแมคโคร คนมันก็เยอะผิดปกติ เพราะพวกเขาเนี่ยแห่ไปกักตุนสินค้ากันไว้นั่นเอง และล่าสุดรู้สึกว่าความจริงมันก็จะเริ่มเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ สงสัยในช่วงช่วงนี้เนี่ยสินค้าไทยรวมถึงสินค้าของกัมพูชาเองด้วย มันคงจะขาดตลาดมากๆ เพราะมันมีการออกมาเรียกร้องจากอินฟูเขมรคนหนึ่งนะครับว่าถึงแม้ในช่วงนี้เราจะไม่มีน้ำมันพืช จะไม่มีน้ำมันหมูใช้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่มีน้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลแดงไปก่อนหรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ใจเย็นๆทุกคนแค่นี้มันไม่ตายหรอกเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่เหมือนยุคสมัยโบราณก็คือเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับซึ่งการโพสต์เอาไว้แบบนี้เนี่ยนั่นแสดงให้เห็นได้เลยว่าณปัจจุบันนี้สงสัยสินค้าในกัมพูชามันจะขาดแคลนอย่างสุดขีดแล้วก็เอาตรงๆนะครับแสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาพยายามที่จะปิดข่าวกันอย่างให้จ้าละวันว่าสินค้าในกัมพูชามันขาดแคลนนะครับแต่ว่ามีแค่คนโพสต์ออกมาแบบนี้นะก็รู้ได้เลยนะครับว่าแสดงว่าสินค้าในกัมพูชาตอนนี้น่าจะขาดแคลนจนถึงขั้นวิกฤตเพราะขนาดคนแห่ไปกักตุนสินค้าตามห้างแบบนี้เนี่ยถือว่าไม่ปกติและล่าสุดอย่างที่รู้กันนะครับในช่วงเย็นๆของวันนี้เนี่ยคนกัมพูเชียเขาก็ไม่ทนแล้วนะครับมีการไปพังรั้วลวดหนามแถวแถวด่านจังหวัดสระแก้วอำเภอหนองจานอะไรตรงนั้นซึ่งตอนนี้ก็พังออกมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะครับถึงแม้คนกัมพูเชียจะพังรั้วลวดหนามเข้ามาได้แต่ประเด็นคือทหารไทยก็ยืนอยู่กันเต็มพื้นที่อยู่แล้วในความหมายก็คืออธิปไตยมันเป็นของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ และภาพที่มันออกมาเนี่ยที่เราเห็นว่ามีการปะทะกันระหว่างประชาชนชาวกัมพูชากับทหารไทยมันเป็นภาพที่ถ้าชาวต่างชาติเห็นเนี่ยมันจะเป็นแง่ลบมากๆเพราะรัฐบาลกัมพูชาไม่ควรที่จะปล่อยให้ประชาชนของพวกเขาจัดการกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับมันต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารกับทหารเดี๋ยวต่างชาติเขาก็จะมีมาตรการในการจัดการกัมพูชาเองรวมถึงทหารไทยแล้วเนี่ยก็คงจะมีมาตรการที่จะจัดการกับเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยเช่นเดียวกันมันก็เป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีอินฟูเขมรออกมาเรียกร้องให้คนเขมรทุกคนเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับสมัยก่อนสมัยเขมรโบราณในตอนที่ยังไม่เคยลิ้มรสกับรสชาติของมาม่าไทยในตอนที่ยังคงจับกบจับเขียดกินกันอยู่นั่นแหละพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าตอนนี้น้ำตาลสีขาวมันขาดแคลนมากๆมีขายเฉพาะแค่น้ำตาลท้องถิ่นที่เป็นสีเหลืองๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมัยก่อนเขมรโบราณยังอยู่กันได้ตอนที่ยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกเขาก็ยังอุตส่าห์เลี้ยงเรามาจนเติบโตแถมสุขภาพของพวกเขาก็ดีอีกต่างหากเราแค่กลับไปใช้ชีวิตเหมือนสมัยก่อนก็แค่นั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือน้ำมันหมูยังพอหาได้แต่ยังไงซะก็ยังยืนยันที่จะไม่ใช้น้ำมันพืชของพวกเสียมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ฉันเจ็บปวดมากๆฉันสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แค่มีน้ำปลากับเกลือแต่ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากๆที่ลูกๆของฉันพวกเขาต้องการกินอาหารที่อร่อยพวกเขาต้องการเครื่องปรุงซึ่งตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วแต่ฉันก็บอกกับลูกๆของฉันทุกคนว่าไม่ควรที่จะไปกินของพวกนั้นเพราะอาจจะทำให้เราป่วยได้เรากินเท่าที่เรามีจะทำให้สุขภาพของเรานั้นดีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าไม่มีน้ำมันพืชไม่มีน้ำมันหมูก็ไปใช้น้ำมันมะพร้าวสิยังพอมีขายอยู่หรือถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องใช้เพราะคนสมัยก่อนก็ยังอยู่กันได้ทำไมเราจะอยู่กันไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมัยก่อนไม่มีน้ำมันพืชไม่มีน้ำมันหอยไม่มีผงชูรสไม่มีรสดีก็ยังสามารถอยู่กันได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ยังใช้ชีวิตกันอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้แล้วทำไมเราจะทำกันไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใช่แล้วเราจะต้องอยู่กันได้ไม่มีน้ำมันพืชไม่มีน้ำตาลสีขาวก็ยังใช้น้ำมันหมูที่ยังพอเจียวกันได้รวมถึงน้ำตาลยังมีน้ำตาลเขมรที่ยังมีขายอยู่กลัวอย่างเดียวคือหมูนี่แหละถ้าหมูหาซื้อไม่ได้มันจะลำบากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชีวิตนี้ไม่มีน้ำมันหอยหรือน้ำตาลของพวกเสียมเราก็อยู่กันได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันไม่เคยซื้อน้ำมันของพวกเสียมมาใช้ฉันใช้น้ำมันจากการเจียวแคบหมูอย่างเดียวเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคนเขมรเคยชินกับการใช้น้ำมันหมูมาตั้งแต่สมัยโบราณแค่ไม่มีน้ำมันพืชก็ไม่มีปัญหาอะไรแถมอร่อยและปลอดภัยไม่มีสารพิษคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าใช้แต่น้ำมันหมูกับน้ำมันพุงปลาไม่เคยใช้น้ำมันพืชสักครั้งคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสมัยเขมรโบราณที่พวกเขาอายุยืนและสุขภาพแข็งแรงเพราะไม่กินน้ำมันของพวกเสียมที่ช่วงหลังๆคนเขมรเข้าโรงพยาบาลบ่อยก็เพราะใช้น้ำมันพืชของพวกเขาและใช้เครื่องปรุงของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องหัดใช้ชีวิตเหมือนยุคเขมรโบราณตั้งแต่วันนี้เพื่อที่อนาคตเราจะได้ไม่ต้องลำบากคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เคยใช้ของพวกเสียมใช้แต่น้ำตาลเขมรเกลือเขมรน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวใช้มาหลายปีแล้วทำกับข้าวอร่อยและดีต่อสุขภาพคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน้ำตาลภายในประเทศมีใช้มากเพียงพอเพราะเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศและดีต่อสุขภาพแต่สิ่งที่สงสัยคือทำไมประเทศไทยดูเหมือนกับพวกเขาไม่กลัวว่าสินค้าของพวกเขาจะขายไม่ได้สินค้าเขาจะไม่ถูกระบายออกและต่างชาติทำไมถึงไม่มีการเข้ามาช่วยเหลือกัมพูชาของเราเลยนี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทหารไทยนั้นบุกเข้ามายึดพื้นที่ของเราได้ทุกวี่ทุกวันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใช่ทุกคนสมัยยุคพลพตเรายังผ่านกันมาได้ยุคนั้นแทบไม่มีอะไรจะกินคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศเกาหลีเหนือพวกเขากินแต่มันฝรั่งยังมีชีวิตอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้แล้วเราล่ะทำไมเราจะอยู่กันไม่ได้เราก็แข็งแกร่งเหมือนกันอย่าปล่อยให้ประเทศไทยนั้นดูถูกเราอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะพวกเขาก็ยินดีที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบยุคเขมรโบราณนะครับยุคที่ยังไม่มีอะไรจะกินนะครับโอ้โหเอาตรงๆนะจะกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆหรอครับเอาตรงๆนะคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสินค้าไทยเนี่ยมันเป็นสินค้าที่อร่อยนะครับและมันก็มีคำศัพท์ด้วยถ้าใครที่ได้ลิ้มลองรสชาติของเครื่องปรุงไทยรสชาติของมาม่าไทยรสชาติของรสดีของไทยคนผู้นั้นจะลืมรสชาติของสิ่งของเหล่านี้ไม่ได้ไปตลอดกาลเพราะมันจะติดตัวของพวกมะลึงไปจนชั่วชีวิต ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ